네, 입어보도록 하겠습니다.
ครับจะใส่แล้วนะครับ
พอใส่เสร็จแล้วนะครับ จะต้องเต้นทั้งหมดสามจุดนะครับ จุดนี้หนึ่งจุดนะครับ จุดนั้นหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จุดนั้นหนึ่งจุดนะครับ ทำไมใส่ช้าจังเลยครับ ดีเฮ้ยน่ารัก
중, 옷 갈아입는 중, 옷, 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 옷 갈아입는 중.
ชุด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 กำลังเปลี่ยนชุดอยู่
เอ ว้าว เหมาะมากเลย เด โอเค เอาเหมาะมากเลยอ่ะ เด เด เอ่อสามจุดนะครับซ้าย ตรงกลางแล้วก็ขวานะครับเดตามจังหวะของเพลงนะครับ เด
안녕, 나는 성우야.
ได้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 
너랑
เด
살니까 참 외롭다. 살구야, 살구야,
성우 씨, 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 성우 씨,
살, 살구야, 살구야, 살,
성우 씨, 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 성우 씨.ไอ้ไอ้ไอ้
살구야,
ไอ้
살구야,
ไอ้ไอ้
너가 살.
성우 씨, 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 성우 씨. ปรบมือดังๆน่ารักจังเลยครับ โอเคนะซองชีไม่เป็นไรหรอกเนาะอืมชนะชนะ ชนะ เด็ก
여러분 만나서 반갑습니다.
ทุกคนยินดีที่ได้พบครับ
람지입니다.
ลำชี ผมลำชีอ๋อผมกระลอกครับ
네.
จบ
โอเค เดี๋ยวเราให้เอ่อ ONGSEONGWUถอดชุดก่อนไหมหรือว่าหรือว่าจะอยู่ในชุดนี้ไปก่อน
벌써 벌칙 끝났어요, 여러분.
ก็บทลงโทษจบแล้วไงครับต้องถอดสิครับ
여러분, 어, 오해하시는 게 있는데
คือเหมือนว่าจะเข้าใจผิดกันอะไรบางอย่าง
벌칙이 끝났어요.
บทลงโทษมันจบแล้ว
เด็ก
벌칙 끝났어요.
บทลงโทษจบแล้วครับ
เด็ก
끝났어요, 여러분.
จบแล้วครับทุกคน
เด็ก งั้นไว้ก่อนเนาะ เอาละครับช่วงต่อไปครับเป็นช่วงที่สำคัญมากๆถือว่าน่ารักมากเลยถ้าใส่ชุดนี้ตอบโพสต์อิทแฟนๆ